ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับหลังจากที่ผมได้พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในสวนตะไคร้และก็สวนกล้วยลงไปนะครับวันนี้เราพามาดูความคืบหน้านะครับ เห็นไหมว่าก่อนหน้านี้นะครับท่านสามารถที่จะดูได้ในวิดีโอข้างล่างนี้นะครับที่ผมได้พ่นไปนะครับที่ท่านได้ดูนะครับ ก็เริ่มที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับเขียวขึ้นแล้วนะครับสวยขึ้นแล้วนะครับ ส่วนต้นกล้วยนะครับตรงนี้คือดินที่มันไม่สวยนะครับเป็นดินลักษณะของดินชั้นล่างในการที่จะเอามาถมนะครับเพื่อที่จะปรับพื้นที่ใหม่ผมก็เลย ลองปลูกตะไคร้แล้วก็ลองใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดูครับตอนนี้ ดูเอาแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับนี่ครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับขนาดดินไม่โอเคนะครับเนี่ย ก็ลองดูนะครับ เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับส่วนต้นกล้วยต้นนี้ผม ได้พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจริงๆแล้วก็พ่นทุกโคนนะครับทุกต้นนะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เราได้พ่นบริเวณโคนครับใบกล้วยก็ดูแล้วครับ เขียวเลยนะครับจริงๆแล้วใบกล้วยจะไม่เขียวนะครับถ้าเกิดว่าเป็นใบกล้วยใหม่ก็จะเป็นเหมือนกับลำต้นตัวนั้นนะครับ เล็กๆตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับ แต่สำหรับต้นนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่า หลังจากที่เราได้พ่นไปบริเวณโคนเห็นไหมครับ เขียวเลยนะครับ ก็เลยพาทุกท่านได้มารีวิวดูตะไคร้ที่ผมได้พ่นอันนี้เป็นอีกสวนหนึ่งอีกสวนหนึ่งนะครับที่ได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงควบคู่ลงไปนะครับ ต้นกล้วยก็ใบเขียวขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยพาทุกท่านได้ มารีวิวดูนะครับ การใช้ผ่านไปเกือบจะ2 อาทิตย์นะครับ พ่นไปแล้วนะครับตามที่เห็นเลยนะครับเริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับ ด้านนี้ก็ เริ่มมีลูกขึ้นมาแล้วครับกล้วยนะครับเล็กๆขึ้นมาแล้วนะครับ ลำต้นก็เริ่มสวยนะครับใบเริ่มเขียว สังเกตจากใบนะครับมีสีเขียวแล้วหลังจากที่เราได้พ่นลงไปนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับจนกว่าท่านจะได้ ลองใช้ด้วยตัวของท่านเองนะครับสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับสวนตะไคร้และก็สวนกล้วยนะครับที่ผมได้มานำเสนอก็เพื่อที่อยากจะให้เห็นความเปลี่ยนแปลง ที่ผมได้ใช้ลงไปนะครับ นี่แหละนะครับ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับก็คาดว่า น่าจะสวยขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวคงจะต้องมาพ่นนะครับอย่างน้อยๆคือให้ได้อาทิตย์ละ1 ครั้งนะครับ พ่นลงไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าต้นยังเล็กๆอยู่นะครับกอไม่ได้แตกใหญ่ขนาดนี้นะครับอันนี้ก็คือ หลังจากที่พ่นลงไปกอก็เริ่มแตกใหญ่ขึ้นแล้วนะครับซึ่งดูจากดินแล้ว ไม่น่าจะสวยใช่ไหมครับเห็นไหมครับมีลักษณะของก้อนกรวดก้อนหินเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกว่าเป็นดินชั้นล่าง ปลูกอะไรก็ไม่น่าจะสวยไม่น่าจะงามแต่ พอได้พ่นปุ๋ยหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นนะครับนู่นโซนนู้นต้องบอกว่าเขียวขึ้นเลยนะครับ มีนกด้วยนะครับเช้านี้ ครับอากาศแจ่มใสสบายๆครับเย็นสบายนะครับ พามาดูที่สวนหลังจากที่ เราได้พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมผมถึงพูดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ่อยจังมันดีขนาดนั้นเลยหรืออย่างไรนะครับเท่าที่ผมเคยใช้หลายๆตัวมานะครับไม่ว่าจะเป็น จุลินทรีย์หน่อกล้วยฮอร์โมนปลีกล้วยน้ำหมักหอยเชอรี่อะไรต่างๆ จริงๆมันก็ดี เหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะเป็นตัวที่ทำได้ง่ายที่สุดนะครับผมก็เลยมองว่า สำหรับเกษตรกรแล้วอันนี้จะง่ายที่สุดแล้วก็น่าจะมีผลที่ต้องบอกว่าไม่ดีที่สุดหรอกนะครับเพียงแต่ว่า มันใช้แล้วมันค่อนข้างจะโอเคนะครับไม่ต้องไปหาหอยต้องมาทุบหอยอะไรให้วุ่นวายแล้ว กว่าที่จะทำเสร็จมันก็ เหม็นอีกนะครับแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราเพียงแค่ใช้ขวดตากแดด เวลาจะเอามาใช้ก็แค่นั้นแหละนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนบริเวณที่น้ำท่วมนะครับก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ว่าบริเวณที่ไม่ใช่น้ำท่วมก็จะสวยแล้วนะครับ ก็เลยพามารีวิวดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเช้านี้นะครับก็เลยพาทุกท่านมาดูอีกสวนหนึ่งในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับกับร่องกล้วยร่องตะไคร้ ซึ่งก็สวยเลยทีเดียวนะครับ เช้านี้ก็ สวัสดีทุกคนครับที่ได้มาติดตามพร้อมๆกันกับผมแล้วก็ มาให้กำลังใจกันต่อไปครับก็ สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับ